ครับตอนนี้ผมอยู่ริมถนนเส้นที่จะไป หาดแสงจันทร์ระยองนะครับระหว่างขับรถก็เหลือบข้ามแม่น้ำไปเห็นเจดีย์องค์หนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งของแม่น้ำระยองนะครับก็น่าสนใจก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ ริมแม่น้ำระยองนะครับ นะครับแม่น้ำระยอง นะครับด้านหลังจะเห็นมีเจดีย์ขาวๆอยู่องค์หนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำระยองนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาทาง ข้ามไปอีก ฝั่งโน้นว่ามันจะมีสะพานข้ามตรงไหนได้บ้างนะครับเพื่อพาไปชมนะครับครับจะเห็นว่าเป็นป่า ชายเลนนะครับ เนื่องจากอยู่ใกล้ ปากแม่น้ำนะครับ นะครับเจดีย์ขาวๆเห็นอยู่ไกลๆนู่นนะครับ เดี๋ยวจะพาข้ามไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำนะครับอำเภอเมืองระยองนะครับ เพื่อจะมาดูเจดีย์กลางน้ำแล้วก็ดู ความสมบูรณ์ของป่าชายเลน ตรงใกล้ๆปากแม่น้ำระยองนะครับว่าจะสมบูรณ์ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เจดีย์กลางน้ำ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง พระเจดีย์กลางน้ำ ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆัง ขนาดย่อม สูงราว สิบ เมตร ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำระยอง ท่ามกลางป่าชายเลนที่ยาวเหยียด มีน้ำล้อมรอบ เนื้อที่ราว ห้าสิบสอง ไร่ เทศบาลนครระยองได้สร้างสะพานคอนกรีตเข้าไปสู่เจดีย์ เจดีย์นี้สร้าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก ในสมัยพญาศรีสมุทรโภคชัยชิดสงคราม เป็นเจ้าเมืองระยอง สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ ให้ชาวเรือ หรือผู้โดยสารที่เดินทางผ่านถึงบริเวณนั้น ได้ทราบว่ามาถึงเมืองระยองแล้ว สมัยโบราณมีแต่เส้นทางคมนาคมทางน้ำเพียงทางเดียวเท่านั้น ที่จะเข้าสู่ตัวเมืองระยองได้สะดวก ซึ่งสันนิษฐานว่า สร้างเจริญรอยตามแบบพระสมุทรเจดีย์ หรือเจดีย์กลางน้ำเมืองสมุทรปราการ
บริเวณรอบเจดีย์ก็จะ ปูบล็อก สวยงามนะครับ กว้างขวางนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปกัน เห็นเขาบอกว่าตรงแกนกลางของ เจดีย์นะครับ เป็น ไม้ตะเคียนนะครับ ไอ้ไม้ตะเคียนเก่าแก่เลยนะครับ นี่ครับ ความสูงก็น่าจะประมาณ สิบกว่าเมตรนะครับ กะด้วยสายตานะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับ องค์พระเจดีย์เป็นสีขาวนะครับ ก็มีผ้าสีแดงๆ ผ้าสีแดงนะครับ ปลายยอดเจดีย์ก็เป็นสีทองนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็น แม่น้ำระยองครับ แล้วก็ป่าโกงกางนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ปักธูป นะครับ คนมาสักการะ มากราบไหว้องค์พระเจดีย์นะครับ ก็จะมีตู้รับบริจาคครับ นะครับก็จะมี คาถา มืดหน่อยนะครับย้อนแสง คาถา ไหว้พระเจดีย์กลางน้ำนะครับ รอบๆองค์พระเจดีย์ก็จะเป็นป่า ป่าโกงกางนะครับ ครับนักท่องเที่ยว เที่ยวมาถ่ายรูปกันครับเมื่อกี้ก็มี ชุดใหญ่ครับเพิ่งกลับออกไปน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับก็ขับรถเข้ามาก็สวนกับนักท่องเที่ยว เนี่ยครับแม่น้ำระยอง รู้สึกน้ำจะลงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ระดับน้ำทะเลด้วยครับว่าจะขึ้นจะลงครับ นี่รู้สึก น้ำทะเลจะลงนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปหาดแสงจันทร์มา ก็ติดตามได้จาก คลิป เที่ยวหาดแสงจันทร์นะครับ ระหว่างทางที่ไปหาดแสงจันทร์ผมมองเห็น องค์เจดีย์ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ แต่ตอนที่ไปหาดแสงจันทร์ผม เดินลงมาดูองค์พระเจดีย์อยู่ตรงนี้ครับ ที่เห็นมีเรือจอดอยู่เนี่ยครับ ก็เลยพยายามหาทางที่จะข้ามแม่น้ำมา เพื่อ ชมองค์พระเจดีย์ใกล้ๆนะครับ นะครับแม่น้ำระยอง ครับท่าน้ำก็ไม่มีที่กั้นนะครับถ้ามี เด็กมาด้วยก็ ดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ นะครับใครที่ผ่าน ตัวอำเภอเมืองระยองนะครับก็ แนะนำแวะมาเยี่ยมชมนะครับมากราบไหว้สักการะพระเจดีย์กลางน้ำนะครับแล้วก็ชมความสมบูรณ์ของป่าชายเลนนะครับริมแม่น้ำใกล้ปากแม่น้ำนะครับก่อนจะออก ลงทะเลนะครับก็ชมความสมบูรณ์ของป่าโกงกางแล้วก็ สักการะพระเจดีย์กลางน้ำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ